ครับผมบรรยากาศบ้านสวนนะครับผมเป็นบ้านคุณแม่ผมนะครับ วันนี้แท้งประปาครับผมทำเองครับ นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นป่านะครับ ซึ่งเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์อยู่อยู่ครับช่วงหลังข้างหลัง นะครับผมบรรยากาศรอบๆบ้านนะครับ ซึ่งผมมาซ่อมสังกะสีบนหลังคาบ้านนะครับ วันนี้พระอาทิตย์ตกดินนะครับ อันนี้ต้นนุ่นครับต้นนุ่นนะครับ บรรยากาศนะครับฝั่งนี้เป็นหมู่บ้านนะครับ อันนี้เป็นต้นมะม่วงแก้วครับ